คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พูดถึงทรัพย์สินระหว่างผัวเมียกันเนี่ยมีปัญหากันอยู่เป็นประจำ อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันเลิกกันแล้วก็ยังแบ่งไม่ลงตัวอ่าดูเรื่องนี้สิครับ สินส่วนไหนเชิญชมครับ
พี่ออนคะตกลงน้องนุชจะขายที่ดินให้พี่ออนนะคะ
อุ้ยน้องนุชคิดถูกแล้วจ้ะที่ขายให้พี่ออน เอาไว้วันโอนพี่ออนจะเตรียมเงินมาให้ครบเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ค่ะเจอกันวันโอนนะคะ
ค่ะ
เอาใครล่ะเนี่ย นุชจ๋าวันนี้พี่เอมีอะไรจะขอ
ขออะไรคะ
ก็จะมาขอนุชแต่งงานไง
จริงเหรอคะ
วันนี้แต่งกันเลยเดี๋ยวพี่มั่นไว้ก่อนนะโอเคจ้านี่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 
โอเคค่ะ
หลังจากที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันแล้วครับ
เออไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเป็นลมนี่เอาเงินมาให้
ข้าวใหม่ปลามัน
อ๋อเหรอนุชจ๋าเงินล้านหนึ่งจากค่าที่ดินพี่ออนเตรียมมาให้แล้วจ้ะ นับดูนะครบหรือเปล่า
พี่ออนคะนี่โฉนดที่ดินค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่นุชขายที่ได้เหรออ๋อ
ค่ะ
สวยจริงๆ
ดีเลยพอดีเนี่ยพี่กำลังอยากจะได้รถคันใหม่อยู่พอดีพี่มีเงินอยู่ห้าแสนรถมันล้านกว่าบาทเอามาให้พี่สักห้าแสนแล้วกันนะ
ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
ฉันขายที่ของฉันเงินก็ต้องเป็นของฉันสิ
ก็ใช่ที่ของนุชและนุชก็เป็นเมียพี่เพราะฉะนั้นแล้วเงินทองที่ได้มาระหว่างแต่งงานเนี่ยมันถือว่าเป็นสินสมรสพี่ก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะใช้ในเนี้ยครึ่งหนึ่ง <laughs> ต้องแบ่ง
ไปแบง
ต้องแบ่ง
ไปแบง
ต้องบอกว่าต้องแบ่ง
ไปแบง
ต้อง มาอยู่กับหัวหน้าคอมมิวนิสต์อุ้ยน่ากลัว
แอ แอ ดึงกันหน้าดึงเอาพี่ออนเราดึงกันบ้าง ไปเลย
โอ้ยรุ่นนี้อย่าไปดึงครับ
เออ
ดึงแล้วเดี๋ยวหนังหลุด
ที่ขายที่ดินเหรอ
ขายที่ดินค่ะ
เนี่ยผมมีที่ดินจะยกให้พี่ออนฟรีๆเอาไหมล่ะ
เออ
มีทั้งบ้านทั้งที่
อยากเอาเหมือนกัน
เออมีทั้งบ้าน
มีทั้งบ้านทั้งที่ยกให้ฟรีๆเอาไหม
เออเอาสิ
น่าสนน่าสนน่าสน
เออแต่มันอยู่ในวัดนะมีปล่องด้วย
ไปด้วยกันเอ
เออ
อ่ามีอะไรจะถาม
อาจารย์ครับทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างแต่งงานเนี่ยถือว่าเป็นสินสมรสใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ผัวเมียเนี่ยต้องแบ่งกันใช้คนละครึ่ง
อ่าเมื่อมันเป็นสินสมรสนี่ผัวเมียก็มีสิทธิ์ใช้อยู่แล้ว
แบ่งกันคนละครึ่งได้เลย
เป๊ะเลย
แป๊ะ
อ่า อ่าคนมีเมียก็ต้องเต้นอย่างนี้นะ
ง่าย
เออ
ดีใจได้แต่งงาน
นี่เจ้าของที่ดิน
ใช่
ค่ะ
นี่เจ้าของที่นอน
อาจารย์ชอบเงินไหมครับ
ชอบสิเงิน
อ่าถ้ามีคนมาให้เงินอาจารย์ห้าสิบล้านแต่เหลือหูข้างเดียวนี่เอาไหม
เอ้ยอย่างนี้ก็ต้องเอาสิ
เอาใช่ไหม
เอาโจ
แต่ตัวไม่เหลือเลยนะ เหลือแต่หู
อ๋ออ๋อเคยเคยพูดพูดไปแล้วปากแตกไหม เอา จำไว้นะครับรักเมียเสียเพื่อน
ใช่
รักเพื่อนเสียเมีย
อ่า
ถ้าได้เมียเพื่อนได้ทั้งเพื่อนทั้งเมีย เอาอย่างนี้มีปัญหาอะไรกันล่ะ
ปัญหาก็เนี่ยเมียเขาไม่แบ่ง
มีอะไรของนุช
น้องนุชขายที่ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาจะมาขอแบ่งน้องนุชไม่ยอมให้แบ่งค่ะอาจารย์
ที่ที่นี่มีอยู่ตั้งเมื่อไหร่ล่ะ
หนูมีก่อนแต่งงานค่ะ
โอ้โหเอเพราะฉะนั้นกฎหมายพลิก
อะ โอ้ย มันพลิกยังไงครับถึงไม่ได้แบ่ง
อ้าวเอก็ที่ดินแปลงนี้นุชเขามีอยู่ก่อนแต่งงานเพราะฉะนั้นเมื่อขายมาได้เงินได้ทองมาได้เมื่อไหร่ก็ตามก็เป็นสินส่วนตัว